สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสย ทุยกลาง มีรากไซหน่อยนึงลูกค้าชื่อคนอะไรครับเนี่ย
เยาวลักษณ์
เยาวรัตน์
<chuckles>
เยาวรัตน์นี่มันชื่อดารานะ
เยาวลักษณ์
อยู่อำเภออะไรนะ
อยุธยา <chuckles> อยู่อยุธยาจังหวัดอยุธยา
อำเภออยุธยา อยู่อยุธยา
<chuckles>
พระนครศรีอยุธยาอำเภออะไร
อยุธยาแหละอุทัยแล้วกัน <chuckles>
อยู่ไทยอีก ให้ผมคว้านหูเลยไหมหรือจะเปิดหูสักครึ่งหนึ่ง
ฟ้าแบบ ฟ้าหูไม่
ฟานไปเลยนะ
ฟ้านแต่ฟ้านไม่ต้องมากนะ
ก็ปิดหูเส้นหนึ่งไงโอเคไหม
ก็ดูกัน
ปิดหูหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
ดูว่าเดี๋ยวไม่ให้มันดีแล้วกัน
ครับดีอยู่แล้วครับมาถึงนี่ดีทุกที่
จะ <chuckles>
ดีทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวจะแบ่งผมนะครับ แบ่งผมซอยแค่2ชั้นพอ ง่ายๆยกขึ้นมาเลย ตัดตรงๆเลย90 องศา ตัด พอ ตัดประมาณสักคิ้วอ่ะ ความยาว แล้วเราก็ตั้งเลย3 นิ้วนะตั้งฉากขึ้นมาเลย ยกขึ้น นอนหวี ยก90 องศานะ ความยาวลากไซลูกค้าบอกว่า ไม่ยาวไม่เอายาว แล้วก็เหลือประมาณสัก เซนหนึ่งก่อน บีคีบ บีลงมาเลย ตัดสไลด์ลงมา วันนี้โชคดีลูกค้าหัวทุยมาจากบ้านอยู่แล้วนะ ยกขึ้น ยกขึ้น แต่งเป็นรูปตัวยู นะ ยกขึ้นเลย คือผมมันไม่มีทรงอ่ะเราก็ต้องตัดให้เป็นทรง ยกขึ้นมา แบ่งผมหยิบส้มแล้วตัดเลย ตัดข้างบนแล้วก็ตัดข้างล่าง ข้างก็หวีคีบขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะเชื่อม ระหว่างผมส่วนบนกับส่วนล่างเขาหากันนะ ด้านข้าง แบ่งผม สองชั้นก็พอ แบ่งผมสองชั้น ยกตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด90 องศานะ ให้ลูกค้าเอียงหัวไปทางซ้ายเล็กน้อยครับ เยอะไปครับโอเค ลูกค้าก็แถมให้หน่อย ตัดพอย พอยด้านข้าง ตัดพอย พอย เก็บกรอบทรง ทรงเสยกับทรงทวิกกี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ ถ้าตัด ลากสายสั้นก็จะเป็นเสยสั้น ถ้าไว้ยาวประมาณ 3-4 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นอะไรทวิกกี้ ตัดไป ข้างหน้าก็ตัดประมาณพอดีคิ้วนะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะให้ดูได้แค่นี้ ก็ตัดพอดีคิ้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ประมาณนี้ ตัดไฟขึ้นไป ยืนเลย ยืนขึ้น ตัด ตรงๆเลย ตัดลักษณะแนวอะไรแนวนอนนะ ช็อตที่สองแล้ว ช็อตที่สาม มาดู ตัดตรงๆมาเลย ตัดแน่นอนก็เช็คแนวอะไรเช็คแนวขวาง ช็อตที่สี่ แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สามโน้มไปข้างหน้าแล้วตัด ตัดไป ดึงลงมาข้างหน้า ดึงลงมาพอยก็ได้ คีบลงมา ดึงดูจรซ้ายขวาว่า มันเท่ากันหรือเปล่า ตรงไหนยาวก็ตัดออก เปข้างไหนครับวันนี้ เสยหรือจะเสยหมดเลย
เสย เสยหมดเลย
โอเคโอเค
เสยไปได้
ตบลงครับ ท้ายทอยมันหนาไปก็สับ สับ วิพัตติ้ง ด้วย สับให้มันบางท้ายทอย ก็ประมาณนี้ไม่ต้องบางมาก เพราะว่าลูกค้าผมบางอยู่แล้ว แต่เราต้องมีให้เนื้อผมอะ บริโดยรอบอะศีรษะ ต้องมีความแบบหนาบางพอดีพอดีนะ บางมากเกินไปก็ไม่สวย หนามากเกินไปก็ต้องสไลด์ออกอีก เอาหวีดันขึ้นแล้วไถ คนอ่อนทิ้ง ไถทิ้งเลย เอาหวีดันขึ้นแล้วไถ ดึงดูจร ซ้ายขวาบริเวณจุดปกหู จร ปกหูด้านหลังความทุยพวกเนี้ย ดึงดูนะ มันโดดขึ้นมาก็ดึงกระชากออกไปเลยเนี่ยผมคันเนี่ย <laughs> อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านครับ เห็นความทุยไหม เห็นรากไซไหมพอดีไหม
อ่าอ่า
เห็นความทุยไหมเนี่ย
อืม
รากไซพอดีไหม
อ่าพอดี
พอดีนะ ผมจะใส่โฟม
ไปฟู
ฉีดสเปรย์ไดยกคน
ไม่ละข้างหูนี่ยาวไปไหมเนี่ยหรือไม่นะ
ก็เปิดหูครึ่งหนึ่ง
เบอร์ถูกครึ่งนะ
ใช่หรือจะสั้นขึ้นมาหน่อย
สั้นขึ้นหน่อยก็ได้มั้ง
ได้ครับ
อ่ะดูว่ามันน่าเกลียด
ก็ผมว่าประมาณนี้กำลังดี
ฮะ
ครับ จะสั้นขึ้นมาก็สั้นขึ้นประมาณนี้
นะสั้นนิดก็ได้มั้ง
อีกนิดนึง โอเค ลูกค้าขอสั้นขึ้นอีกแล้วก็จวดเลย มีตัด พอ ตรงนี้ก็คีบมาแล้วตัดไว้ พอลูกค้าสั่งขยับสั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่หลังใบหู ก็ต้องคอยขยับไปด้วยนะ ประมาณนี้พอไหม
สั้น
เน้นเสยไปข้างหลังอย่างเดียว
อ่า
แค่นี้มันก็สั้นแล้ว
อ่า
เดี๋ยวมันจะโดดไป
โดดไปนะ
มันจะงอไป ข้างๆเอาขึ้นไปอีก ตัดพอยคัตติ้งขึ้นไป ยกขึ้นมาแล้วก็พอ ยกขึ้นมาแล้วก็พอ พอยกขึ้นมา คือเราต้องขยับให้มันขึ้นไปอีกอะ ทั้งหน้าใบหูและหลังใบหูนะ ค่อยๆ ค่อยๆนิดเดียว จอนแล้วก็สไลด์ให้บางนิดนึง ครับ ให้บางหน่อย โอเคผมใส่โฟมใส่สเปรย์ได้ไหม ผมจะได้ไดยกโคนให้มันอยู่ตัวด้วย ใส่โฟม ท้องทั่วหัวเลย ต้องการโฟมด่วนศีรษะนี้ การโฟมด่วน เห็นได้ใช่ไหม เสย โอเค ถามสองรอบแล้วยังตอบเหมือนเดิมก็คือเสย <laughs> ก็เหมือน ได้สะบัดไปข้างหลังเลย ได้ยกโคนแล้วไปสะบัด หวีเสยป่ะ หลังจากเรา ได้ยกโคนเรียบร้อยแล้ว เรามาตรวจสอบนะว่า ผมมันมีอะไร มันมี จุดไหนที่มันยังไม่โดนตัด จุดที่มันยาว ไม่ต้องทำเทคนิคอะไรทั้งสิ้นเลยนะเอาไว้หนาๆเน้นหนาที่สุด ผมบางยิ่งเราไปสไลด์มันก็ยิ่งบาง แต่ถ้าบริเวณไหนท้ายทอยรากไทรพวกนี้เรา สไลด์บางได้ เนื่องจากเราบังคับให้มันบางผิว บริเวณนี้ต้องหนาเนี่ย จุดทุยเนี่ย ความใฝ่ฝันของสวเลยนะจุดทุยเนี่ย ทุกคนอยากได้ทุย เมื่อเช้านี้ก็ลูกค้ามาจาก รัฐฮาวาย จากอเมริกานะ ลงเครื่องบินก็รีบมาตัดเลย เพราะว่าอยากสวยอยากได้ทุย นะเนี่ย วิธีการตัดผมให้ทุยง่ายๆ เนี่ย ข้างบนผมยีๆได้ไหมนิดๆได้ไหม
อืม
ไม่ต้องเอาแค่นี้ก็พอดู หลังจากใดยกทุยแล้วเห็นความทุยไหม
อ่า
เห็นชัดไหม
ชัดอ่ะ
ยิ่งใดยิ่งทุยใช่ไหม
อ่า
รากไซพอดีไหมเนี่ยตัวเนี้ยพอดีไหมยาวไปไหม
อืม
พอดีไหม
พอดี
ถ้ายาวอยู่ผมจะไถให้แล้วนะ
ฮะ
จะไถปัตตาเลี่ยนติดตีนผมเลยเอาไหมติดได้ทอยเลยไม่เอาเอาแค่นี้ก็พอ หลับตาไว้นะ กลวยๆมาหลังบ้านนะกลวยๆมาเลยนะ กลวยๆมา โกยมาเลย โกยมาเลย นี่มา ทรงเสยทุยกลาง เราจะเซตเป็นทุยสูงก็ได้ ได้หมดเลย ขอให้เราเซตให้ถูก ทำให้ได้ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ลูกสาวก็ขอให้เฮงๆรวยๆดีไหม
ดี
อวยพรเผื่อลูกไปเลย เอาละ เอาไปทางนี้ เอาคนพามาถ้าไม่ได้เขาพามาแล้วก็เรามาลำบากนะ
ให้เขา
ต้องอวยพรเขาหน่อย
ให้เขาเจริญเจริญนะ
ให้เขาเจริญเจริญด้วยพาแม่มาตัดผมนี่ มันเป็นวาระแห่งชาตินะ
ใช่
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ได้ ลูกดี
โชคดีลูกดี เห็นไหม วันที่11 สิงหาเนี่ย2568ช่างใหญ่ก็จะไปตัดผมวันแม่ด้วยนะ
ที่ไหน
ที่พัทยาแล้วนะใครจะไปก็ไป
อืม
มีช่างเป็นร้อยช่างจิตอาสานะ
อืม
ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะ งานยิ่งใหญ่ เริ่มที่10 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะ
อืม
ใครจะไปก็ไป แต่ตัดกับช่างจิตอาสานะไม่ใช่ตัดกับช่างใหญ่นะ ช่างใหญ่เป็นประธานภาคตะวันออกเฉยๆเดี๋ยวจะตัดผมก็สำรองจองคิวก็มาวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย